I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard I try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. Time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. So unreal, didn't look up.
สวัสดีฮะ อยู่ที่ตาแรกนะที่ด่านของแซนโดรานะ วันนี้ก็จะพามาทำคลิปรีวิวตัวละครรุจินะ เป็นตัวละครเวลร้อยเลยนะ ตัวละครนี้นะ เป็นใส่เหรียญเขาเป็นสามลูฟี่นะ ลูฟี่ทาโร่กับลูฟี่เอ่อสามสิบปีกับลูฟี่บลุกถล่มนะ โอเคเนาะ เราไปตรงกลางก่อนตอนนี้นะ โอเค ดึงกลางก่อนนะ ดึงกลางไปเรียบร้อยนะ โอเค skill สองไป โอเคนะ ได้อยู่นะตอนนี้นะ แชงนะเอ้ยดีนะรถที่เขาผ่านเมื่อกี้นะ โอเค หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนธงสองก็ไม่ดึงเพื่อนฮัลโหลธงสองก็ไม่ดึง ธงสองก็ไม่ดึงนะตอนนี้นะ โอเค ดึงกันดึงกันดึงไปดึงไป สวยนะ โอเคนะธงสองได้นะ แต่ว่าธงกลางเสียไปนะ โอเค แล้วกัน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  เรารอนะ เรารอรัดธงสี่เลยตอนนี้นะ โอเค หลังคิดไปนะ โอเคนะ ดึงก่อนนะ ตอนนี้คือบอกกันว่าคลิปนี้คนในเรือเขาอัดมาให้นะ บอกไว้ก่อนนะชมนะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณน้องคนในเรือด้วยที่เขาอัดมาให้นะ ต้องขอขอบคุณมากจริงนะ เพราะว่าไอดีหลักไม่มีรุจินะ โอเคเนาะสู้กับแชงนะสู้กับแชงชมนะ เราสู้กับแชงนะ เราไม่มีล้างฮาคีชมนะ โอเค นี่ไงโดนครึ่งหลอดไปเลย โอเคลมผู้กันนะ หลบฮะได้อยู่ได้อยู่ ตีไปตีไปสวยสวยสวยอือเลยไม่ได้นะชมนะ โถยเราไม่ได้นะเมื่อกี้ เขาฆ่าไม่ทันเมื่อกี้นะ โอเค เอสเน็กหลบไปก่อนนะพี่พิวนะ ตีไปตีไปตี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 นี่ไงมาดิเรียบร้อยนะโอตาก็มาซ้อนนะ บอกเลยว่า ธงนี้ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ยติดติดหินนี่ไงได้อยู่อ้าวได้นะเพื่อน เฮ้ยโอตาล้มได้ยังไง ดึงไปดึงไปดึงไป มาไปแล้วใช่ไหมโอเคสวยนะได้เราได้นะ โอเค กลับร่างเป็นคนนะ skill หลังเคสไปเลยนะ นี่ไงครึ่งหลอดนะจ๊ะโอเค skill ก่อน นี่คิวสองไปนะพุ่งไป เราไปดึงธงบ้านก่อนตอนนี้นะเฮ้ย เสียมาแล้วนะ รอก่อนรอก่อนแชง skill ที่เขาหลบได้นะ เฮ้ย <laughs> ไม่ทันนะเมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้นะโอเค พุตตาไม่เด้งเหรอเพื่อนเอาเป็นโล่อยู่เมื่อกี้โอเคได้อยู่เพื่อนมามา skill อื้อเรียบร้อยนะหมื่นสามไป แชงแตกไปเลยนะเมื่อกี้นะ โอเค หลังเคสหลังเคสหลังเคส นี่ไงโดนนิกาด้วยแถมไปตัวหนึ่งนะ อีกประมาณสามสิบวิเท่านั้นนะก็จะหมดแล้วนะโอเค มาอ้าวขวา ติดเราติดหินนะสวยนะออกมาล่อออกมาก่อนนะ แปลงร่างแปลงร่างไม่ได้นะ เราแปลงร่างไม่ได้นะ เราหลบไปก่อนนะโอเค เสียมาเสียมาโอเค ลมคู่กันเรียบร้อยนะจะแพ้ไหมเนี่ยจะแพ้จะแพ้จะแพ้แล้ว ดึงดึงเอาดึงเอา ห้าสี่ทันไหมทันไหม ทันสามสองหนึ่งเรียบร้อยนะทันไปนะแต้มเจ็ดเจ็ดพันสี่ร้อยเลยนะเรียบร้อยก็ชนะไปชมรอชมนะ ชมไปชมไปทัสองชมไปทัสองนะไปทัสองกันเลย let's go ตาที่สองที่ต่างของ เดโรซ่ากลางเมืองเดโรซ่านะโอเคนะฝั่งเรามีรุจิสองคนโนตาหนึ่งกับโรเจอร์หมัดหนึ่งคนนะก็มีตัวละครสามดาวมาตัวนึงแถมมาด้วยนะ โอเคนะมา ว่าเราต้องไปกลางหรือเปล่านะตอนนี้นะ โอเคเราเราเราไปกลางนะ รุจิธงแรกไปเฮ้ยเจอแล้ว เราแพ้เจอนะตอนนี้บอกเลยนะโอเค มาไปก่อนไปก่อนไปก่อน รอนะรอนะ skill ก่อนนะหลังคิดมานะมาธงสี่ตัวแล้วตอนนี้นะดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน ดีนะเขาไม่ปาดเรานะเมื่อกี้นะ โอเค มาเสือมาเสือมาแล้วลบกันลบกันลบกัน โอเคมาเสือมานะ ลมคู่กันโดนอยู่นะ ธงบ้านเขาได้อยู่นะธงบ้านเขา เจอเจอที่อ้าวตัวละครสามดาวมาไงอ่ะหลงมาใช่ไหมหลงมาใช่ไหมตายไปเลยนะหมื่นกว่านะ ตัวละครสามดาวเขาหลงมานะ แล้วนี่คือแรง เอส เอส นะชมนะแรงสูงมากแล้วนะตอนนี้นะ เฮ้ย เจอมาอีกแล้ว ลึงหืมได้ เอ ที เค ยังไม่มีใช่ไหมพึ่ง ไม่มีก็แรงแล้วเนี่ย <laughs> เจอแรงมากหลบก่อนตอนนี้ เราไปแล้วเราไปแล้วไม่อยู่นะ โอเคนะ ถอยมาก่อนนะตอนนี้ รุจิมาแล้วยังไงเขาหลบได้นะหลบได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ลมโคกันหลบได้อีกแล้วเพื่อนเกินไปแล้ว ได้ ได้เลยมันครึ่งหลอดไปเดี๋ยวเขาไม่ตายนะ เฮ้ ฆ่ามันฆ่ามันเออฆ่ามันหลบนะ ฆ่ามันนี่ไงเรียบร้อยนะ เหลือแต่เอสเน็กเท่านั้นนะตอนนี้นะ เขาหนีไปแล้วโอเค เฮ้ยวิ่งมานะวิ่งมานะดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน ดึงธงไปนะธงกลางดึงไปก่อนตอนนี้นะดึงไปนะดึงก่อนเรียบร้อยนะ โอเค เราทำหน้าที่สายวิ่งให้ดีสุดชมนะ โอเคแชงมานะ <laughs> หลังคิดไปครึ่งหลอดนะเรียบร้อยนะ ดึงต่อดึงต่อดึงต่อเลย ทำหน้าที่สายวิ่งชมนะ เพียดึงยาวๆแล้วเรียบร้อยนะ อ่ะแชงมานะแชงเขาหลบมาอีกแล้ว โอเค ธงสี่มันจะเสียเนี่ย ไม่ให้เสียหรอกเพื่อน โอเคล้มโฮกันเออหมดหลอดหลบไปนะพิวๆไปเรียบร้อยนะฆ่าแชงไปแถมโออาร์ด้วยปะเนี่ยโอเคเขาไม่กันธงนะตรงนี้นะ เขากันไม่ได้ตรงนี้นะเขากันไม่ได้นะ แล้วไงอะแล้วไงอะ แล้วไงอะตอนนี้ แล้วไงอะตอนนี้ โอเคขอนี่ก่อนนะ อืมเรียบร้อยนะครึ่งหลอดไปนะ โอเคชนะห้าหลนหรือเปล่าไม่ถึงนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือไม่ถึงนะโอเค skill หนึ่งก่อนเรียบร้อยนะจิ้มแชงไปนะตายไปนะเรียบร้อยนะ โอเคเฮ้ยธงธงสี่ธงสี่เดี๋ยวนะธงบ้านเราเก็บธงมาเหลือแค่เนี้ย โอเคทันอยู่นะตอนนี้นะ สวยสวยสวยเรียบร้อยชนะเซียววิเลยนะเมื่อกี้ถ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าหลักๆคลิปนี้ก็ขอบคุณมากจริงนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีฮะเจอกันทุกคนบ๊ายบายทุกคนเจอกัน